สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ง่ายๆแบบ สี่ ขั้นตอนง่ายกว่าทุกคลิปที่ผ่านมาเลยนะคะ โดยเราจะใช้ตัวของเบสเจลใสนะคะ ตัวนี้นะคะมาทำเป็นเจลแอลกอฮอล์ค่ะ เพราะว่าหลายๆคนมีแอลกอฮอล์อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว แต่ไม่อยากใช้เป็นน้ำๆ อยากให้มีเนื้อเจลเพื่อลดการระเหยของแอลกอฮอล์ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อได้ดีนั่นเองค่ะโดยมี สี่ ขั้นตอนง่ายๆ เราตัดถุงเจลนะคะที่ ให้มานะคะ เทเจลลงในภาชนะอาจจะเป็นกะละมังอื่นๆก็ได้นะคะ จะสังเกตว่าเนื้อเจลของเรานี้ใสมากๆเลย เป็นเจลแบบเดียวกันกับที่ครูเรนะคะทำจำหน่ายใน Facebook มานานแล้ว เพื่อที่จะให้คนเอาไปทำเจลว่านหางจระเข้สำหรับทาหน้านั่นเองนะคะ ดังนั้นอันนี้อ่อนโยนปลอดภัยแน่นอนค่ะ เมื่อเราเทเจลหมดแล้วนะคะ เราก็ใช้ที่คนนะคะ อาจจะเป็นตะกร้อกวนมือนะคะ ไม้พายซิลิโคน หรือใครไม่มีก็ทัพพีตะหลิวไปเลยนะคะ ก็กวนเจลให้แตกตัวนิดนึงนะคะ แต่ว่า อันนี้คือมันใสแล้ว มันเจลแล้ว มันสวยแล้วนะคะอ่าและก็ในชุดก็จะมีแถมสีนะคะ แถมน้ำหอมให้ไม่ต้องไปหาเพิ่มอีกแล้วนะคะ ที่สำคัญเราแถมตัวปรับข้นให้เพื่อที่ว่าบางคนอยากได้ข้นกว่าในคลิปนะคะ ก็อาจจะใส่ตัวปรับข้นเพิ่ม ถ้าชอบแบบในคลิปก็ไม่ต้องใส่เพิ่มก็ได้ค่ะอ่ะ ต่อไปเรามาสู่สเต็ปที่สอง เราจะใส่ในส่วนของแอลกอฮอล์นะคะ เรามีแอลกอฮอล์ที่บ้านแบบไหนนะคะ กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เราสามารถทำได้เลย เพราะว่าตัวนี้ครูเรมีตารางเทียบเปอร์เซ็นต์ให้นะคะว่าสมมติเรามีแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่บ้าน เราทำเจลสูตรนี้ออกมาปุ๊บ เราจะได้เจลแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์ที่สำคัญนะคะ ทุกสูตรเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ เมื่อเราค่อยๆใส่แอลกอฮอล์จนหมดแล้วนะคะ เราก็กวนให้มันเข้ากันนะคะ คือใส่แอลกอฮอล์ไปด้วยกวนไปด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สเต็ปที่สาม เติมน้ำหอมค่ะ หรือใครจะเติมสีก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ผิดกติกาค่ะ เราก็ฉีกซองน้ำหอมเติมลงไปเลย ใครชอบหอมมากก็เติมหมดซอง ใครชอบหอมน้อยก็อาจจะเติมนิดนึงนะคะ เมื่อเติมแล้วก็กวนให้เข้ากันจะเห็นว่ามือครูเรเนี่ยยังกวนตลอดต่อเนื่องนะคะ และก็ขั้นตอนที่สี่นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเติมสีผสมอาหารนั่นเองค่ะ ในส่วนของครูเรแนะนำให้เติมสีเข้าไปนะคะ และก็ควรไปทำฉลากติดเอาไว้ด้วยว่าเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเพื่อป้องกันคนที่ไม่รู้อะค่ะ กินมันเข้าไปนะคะ มีกรณีเห็นตามข่าวนะคะอ่ะต่อไปก็เสร็จแล้ว เราก็กวนให้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียว สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ สี่ ขั้นตอนง่ายๆใน สี่ นาทีแค่นั้นเองเสร็จแล้ว ได้เนื้อเจลสวยใสมากๆเลย สูตรนี้นะคะเหมาะกับคนที่ ไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลย ทำอะไรก็ไม่เป็นนะคะ ใน สี่ ขั้นตอน สี่ นาทีนี้คือเหมาะสำหรับทุกคนจริงๆ เด็กประถมเนี่ยก็ยังทำได้นะคะ เพราะว่า ตัวเจลของเราเนี่ยอ่อนโยนมากๆนะคะ ก็ลองไปทำกันดู อาจจะทำแจกนะคะ ทำใช้เองในครัวเรือนนะคะ หรือว่าทำไปให้กับหน่วยงานต่างๆ ตามวัดตามโรงเรียนนะคะ สามารถที่จะใช้ได้ ใช้ดีมากๆเลยนะคะ หรือใครทำบริจาคให้โรงพยาบาล ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆบุญที่ทุกๆท่านได้ร่วมกันสร้างนะคะ ทำใช้ในครัวเรือนก็ประหยัดนะคะ เรามีแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์ที่บ้านนะคะ เราก็ลองมาประยุกต์ทำให้มันเป็นเจลแอลกอฮอล์ดูค่ะ เพราะว่าเวลาใช้เฉพาะแอลกอฮอล์แห้งๆไปนานๆเนี่ย ผิวเราอะค่ะอาจจะแห้งเกินนะคะ อาจจะไม่ไหวก็ได้นะคะ ดังนั้นในส่วนนี้นะคะ เราก็ลองปรับมันเป็นเนื้อเจลดูนะคะ เพราะว่าในส่วนของเจลใสเนี่ยครูเรได้ใส่ในส่วนของอ่าตัวชุ่มชื้นนะคะ บำรุงมือนะคะ สารสกัดว่านหางจระเข้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือหน้าตาของงานที่เราทำเสร็จลองไปทำดูค่ะ